สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบนะคะ พี่เจี๊ยบจากช่อง YouTube พี่เจี๊ยบมะเร็งปกป้องไตนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับสาระดีๆน่ารู้ในช่องนี้ ว่าวันนี้พี่เจี๊ยบมีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อมาเตือนภัยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เราตรวจพบความผิดปกติ เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ร้ายในร่างกายของเรา เราจะมีวิธีการอย่างไร มีผู้ป่วยหลายท่านนะคะ ไม่น้อยเลยทีเดียวที่เลือกในการตัดสินใจผิดผิดเจ็บเจ็บเจี๊ยบแนะนำแบบนี้เลย เจี๊ยบฟันธงว่าเป็นแบบนี้ เพราะว่าในส่วนของตัวเจี๊ยบเอง เจี๊ยบยังยืนยันว่าในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ร้ายที่เกิดขึ้นในร่างกายเรายังหนีไม่พ้นในการรักษาทางการแพทย์นะคะ ซึ่งเป็นการรักษาที่ดีที่สุดอยู่ณขนาดนี้นะคะ ยังไม่มีวิธีการสิ่งไหน ไม่มีวิธีการไหนที่ดีไปกว่าการรักษาทางการแพทย์แล้ว ฉะนั้นในการรักษาทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเซลล์ร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายนั้น ก็จะมีอยู่ด้วยกันในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ การคีโม และก็การฉายแสง สามช่องทางนี้เท่านั้นในกระบวนการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของโรคร้าย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเป็นโรคร้ายเซลล์ผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย เราต้องรู้จักว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมของร่างกาย เราจะต้องเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็คุณหมอนัดหมาย อย่ากลัวต่อกระบวนการรักษาที่จะเกิดขึ้น เพราะเรากลัวแล้วเราหันไปรักษาในในเส้นทางอื่น เราจะผิดเส้นทาง สิ่งที่มันสูญเสียมันยังไม่ได้สูญเสียที่ตัวเรา แต่สิ่งที่เราสูญเสียคือเวลา เพราะเวลาที่หมดไปไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้ การเริ่มต้นในการที่จะรักษาใหม่ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งดี เพราะมะเร็งนั้นเวลาที่เกิดขึ้นแล้ว เซลล์ร้ายที่เกิดขึ้นในร่างกายเราแล้วนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาโตเร็ว เขาไปไว เขารุกราม รวดเร็วมากเลย เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้เขาเนี่ย สูญเสียไปกับเวลาที่จะเสียไปโดยที่เราไม่เดินเข้าสู่กระบวนการรักษาทางการแพทย์ตามที่นัดหมายได้นั้น ถือว่าเราเสียเวลามากๆค่ะ เวลาเราย้อนกลับมาอีกก็ย้อนไม่ได้แล้ว เพราะสูญเสียอย่างมากลุกลามเร็วขึ้นไปแล้วเราจะรักษาไม่ได้ สุดท้ายแล้วเราก็จะรักษาไม่ทันนะคะ เจี๊ยบก็เลยมาเตือนภัยในส่วนตรงนี้ว่าผู้ป่วยอย่าคิดตัดสินใจไปรักษาทางแนวทางอื่น แต่แน่นอนในทางอื่นเจี๊ยบขอให้เป็นทางที่มาสืบเนื่องหรือทางที่มาสนับสนุนในการรักษาทางการแพทย์ดีกว่า ซึ่งเจี๊ยบมีสารอาหารในการสนับสนุนในการรักษาทางการแพทย์ให้ดีและมีประสิทธิภาพ คือสารอาหารตัวนี้สามารถทำให้ผู้ป่วยแข็งแรง เมื่อผู้ป่วยแข็งแรง ผู้ป่วยก็สามารถเดินเข้าสู่กระบวนการได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่หยุดเม็ดเลือดขาวไม่ตกคีโมได้อย่างต่อเนื่อง นั่นเองจึงเป็นสิ่งที่จะแก้ปัญหาให้กับผู้ป่วยได้ เพราะนั้นเห็นคลิปเจี๊ยบสนใจก็ติดต่อแชร์ได้นะคะ แล้วสนใจจะคุยสายกับเจี๊ยบก็ติดต่อมาตามไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนี้นะคะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ
สุขภาพดีฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มเม็ดเลือดขาว บำรุงไต ไปกับพี่เจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆ ฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ